ก็โอเคนะครับ ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่บอกบ้ามาแล้วช่วงนี้ผมก็จะมาเล่น mod ที่ชื่อว่า Escape อะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ให้ทุกคนไปโหลดให้เดี๋ยวจะแปะให้ทุกคนไปโหลด เดี๋ยวจะแปะให้ทุกคนไปเล่นนะ ใน Roblox ฟรีนะทุกคน โอ้ คลิปนี้ก็จะเล่นแบบรวดเร็วหน่อยนะ เพราะว่ากลัวพื้นที่ไม่เพียงพอนะ นี่โอเค โอเค นี้โอเค นี้ ฮึบ โอเคโอเคนี้ก็ โอ้อุ้ยโดนหำสะกดจิตหำแตกไม่ใช่นะพูดเล่นนะ มันก็น่าจะยากนะ เอาเลยรอบเลยกัน คนง่ายแค่เดินล้อก็จบแล้วเนี่ย คืออย่างนี้อึ๊บ โอเค ต่อเนื่อง เอานะ โอเคมานี้ เสียงใครเดิน ปี ว่าแล้วเสียงใครเดิน มาแล้วมาแล้วไม่ต้องสนใจ รีบเลยรีบเลย ปึ๊บโอเค ต่อเสียงเลย ไม่ต้องมีเสียงแล้วน่ากลัวนะโอเค นี้ ฮึบ ฮึบ จึ๊บอึ๊บนี้ก็อึ๊บอย่างนี้โอเคอย่างนี้ ก็ตรงนี้น่าจะต้องกระโดดนะโอเคก็จังหวะ ทึบโอเค แล้วก็ ไปโอเค ตามลงมา ปึ๊บโอเค แล้วก็ โอเค โอ้ไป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  คือ อะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ลงหัวเทียงเนี่ยโอ้ นี่อะไรเอ่ย ทำไมมืดอ่ะ แดดก็ ผมจะมาแข่งคือห้ามสะดุ้งนะทุกคน พร้อมแล้วไปกันเลย ห้ามสะดุ้งนะ ถ้าผมทำเสียงคือผมสะดุ้งนะ คือผมจะตั้งใจทำเสียงมาก เพราะผมเป็นคนที่ได้ยินอะไรผมจะทำเสียงตลอด ที่แบบน่ากลัวแบบ สะดุ้งอะผมจะทำเสียงตลอด ใครสะดุ้งแพ้นะโอเค แบบ fail แบบ fail ใครสะดุ้ง fail นะ โอ้ ครับ อู้ ว้า หัวฉัน โอเค ฮึบ โอเค อันนี้ โอเครู้ละ เออ นี้โอเคทางนี้อย่างนี้ผมรู้พอว่าน่าจะทางนี้แล้วก็เลี้ยวอย่างนี้โอเค แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ ตรงไปเรื่อยๆโอเคแล้วก็ อย่างนี้ อุ้ยตำรวจหัวไซเรน ผ่านฮะเดี๋ยวไป ช่วยเพื่อนก่อน ไม่น่ามีแล้วล่ะ นี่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  นี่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 โอเคโอเคตามมาตามมาเพื่อน เพื่อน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 ตามมาเอาเพื่อนไม่รอด มานี่มานี่โอเค นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนทางนี้อย่างนี้ โอเคเพื่อนทางนี้อ่ะแล้วก็อย่างนี้เพื่อน เพื่อนแล้วก็อย่างนี้เพื่อน ตามมานะเว้ยเพื่อน นี่แล้วก็เลี้ยวอย่างนี้อ่ะแล้วเพื่อนก็กระโดดอย่างนี้ เร็วเร็วเร็วได้ไหมเพื่อน ทันไหมทันไหม ได้ไหม รอดไหม ไม่รอดแน่เลย ลองไปทำทางก่อนเดี๋ยวตายไปตอนนำเพื่อนมาเสร็จเลยโอเคเพื่อนผ่านละปะ เราช่วยนายไว้นะเพื่อนนายต้องมากับเรานะ งั้น หายแน่เพื่อนฮึบ เดี๋ยวเหรอ ฮึบ กระโดด ตาย มีแต่ซาก ตอนนี้ก็รอเพื่อนอยู่นะ เมื่อไหร่เพื่อนจะมาก็ไม่รู้ โอเค เพื่อนมาละ ขึ้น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  กระโดดให้โดน โอเค มา มาฮึบโอเค ไปขึ้น ดันเพื่อนดัน ดันประตูเพื่อน ดันดัน ดันมันมา ดัน โอเค กระโดดลง โอเคโอเคโอเค ลงไปเพื่อน จึ๊บโอเค เพื่อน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 ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย โอเคตรงนี้ตรงนี้ ใช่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  เอามาเลยเอามาเลยเราไม่เอาเพื่อนไปเลยเพื่อน นี่เพื่อนตามมานะตามมาตามมาเพื่อน ตามมาเพื่อนนะ นี่นี่นี่ ท่าน เอางี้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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนตามมาตามมา งี้งี้เพื่อนโอเคแล้วก็งี้เพื่อน งี้อ่ะ ไหนลองงี้ อ่ะแล้วก็งี้งี้อ่ะเพื่อนเพื่อนตรงงี้อ่ะ นี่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 เออเออมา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  เอาเอาเพื่อนเพื่อน ก็บอกกี้ก็มันล่าเพื่อนเพื่อนมันต้องใช้โต๊ะเพื่อน รอ รอตำรวจมาก่อน โอเคมากิฟคาเมล่า อินเดอะบัวกวัก โอเคมาถึงแล้ว ก็ นี่เพื่อนโอเค โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องรอเพื่อนแล้วนะ โอเคมาตรงนี้เลย คือ เอาถูกเฉย เดี๋ยวรอเพื่อนแล้วนะ โอเค ไก่หลังมากก็ ใส่ ร่อง อึบโอเคกระโดดโดด โอเคแล้วทางนี้โอเค โอ้ดีนะเพื่อนคนนั้นไม่มาน่าจะไม่สามัคคีแน่เลย ตอนนี้มันไม่สามัคคีนะ ตอนนี้ต้องสามัคคีกัน เพราะผมเดาโอเคเอ้าหันเฉยเลยว่าโคตรไก่โคตรไก่ วันนี้โอ้ ว่านะ จะใช่แน่เลย โอ้ย ทำไมกระโดดไม่ได้ ไม่อะ โอ้ผ่านนะ นี้ก็แค่ไหนเนี่ยโอ้ โอ้ยชิบเป่งแล้ว แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย เนี่ย เฮ้ย อะไร โอ้ ตัวไฟฟ้าแล้วเมื่อกี้เกือบโดนทุกคน โอเคโอเคไปไปไป อันนี้อะไรเนี่ย โอ เค รอรถไฟเหรอ โอ้ รถไฟมาแล้ว ขึ้นเลยนะครับ มาแล้วครับ ยู ผ่านแล้วเหรอ นี่คือผ่านแล้วใช่ไหม ทำไมมันง่ายจังวะ โคตรง่ายเลยทุกคน ง่ายมากนะฮะ รอครับผม เอาตกเหว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ อ้าว แล้วรอดนะ เคยมีคนเขาตกแล้วเขาก็ไม่รอดอ่ะ เฮ้ย จบแล้วทุกคนผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้วในที่สุด ผ่านสักที ว้าว นี่คือยูทูบเบอร์ที่มาเล่นแบบนี้เหรอ อุ้ยอยากเข้าไปอยู่บ้างแต่ มันได้เข้าไปอยู่อ่ะ คงได้แค่คิดนะ ก็ รีอะไรเนี่ย เล่นได้ไหมเนี่ย เอ้ย ได้ น่ารัก โอเค ก็โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใกล้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเย็นก็อย่าลืมกดแชร์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่าน บ๊ายบายจ้า โอ้ย มือถู